สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่ายามเย็นกับพิมมี่นะคะวันนี้พิมมีเรื่องราวสุดแซ่บที่รับรองว่าฟังแล้วต้องของขึ้นมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าแม่ของฉันตรวจเจอเนื้องอกในช่องท้องและต้องเข้ารับการผ่าตัดค่ะด้วยความที่ฉันงานยุ่งมากทั้งประชุมทั้งดูแลบริษัทปลีกตัวไปเฝ้าแม่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้จะให้พี่วิทย์สามีของฉันไปเฝ้าก็คงหวังพึ่งไม่ได้เพราะงานบ้านงานเรือนเขาหยิบจับไม่เป็นเลยสักอย่างฉันก็เลยตัดสินใจจ้างพี่เลี้ยงมาดูแลแม่ข้าจะได้สบายใจเวลาฉันไม่อยู่ พอป้านวลแม่ผัวตัวแสบรู้เข้าหน้าหงิกเป็นตูดไก่ทันทีข้าแขวะฉันทันควันว่าจ้างคนมาเฝ้าวันละตั้งหลายร้อยแม่เธอนี่ผลาญเงินเก่งจริงๆนะลุงศักดิ์ลุงของพี่วิทย์ที่นั่งพ่นควันบุหรี่อยู่ข้างๆก็ผสมโรงขึ้นมาว่าก็ไม่ได้จะตายวันตายพรุ่งสักหน่อยจำเป็นต้องจ้างคนมาประคบประงมขนาดนั้นเลยเหรอพูดหน้าตาเฉยแถมยังสั่งให้ฉันไล่พี่เลี้ยงออกโดยอ้างเหตุผลว่าพี่สาวเขาหรือป้านวลเนี่ยช่วงนี้เวียนหัวบ่อยให้เอาเงินค่าจ้างนั่นไปซื้อรังนกซื้อซุปไก่มาบำรุงป้านวลดีกว่าตอนนั้นฉันนึกว่าตัวเองหูฝาดแม่ฉันป่วยนอนโรงพยาบาลบอกว่าจ้างคนดูแลเปลืองเงินแต่แม่ผัวแค่เวียนหัวบอกให้ซื้อของบำรุงกลับไม่เสียดายเงินฉันคร้านจะต่อปากต่อคำก็เลยทำหูทวนลมเดินหนีแต่ลุงศักดิ์ไม่จบแค่เดินตามมาด่ากราดถึงหน้าบ้านนี่นางพิมพ์เองหมายความว่ายังไงกล้าชักสีหน้าใส่ข้ากับแม่ผัวคิดจะปีนเกลียวหรือไง หน้าคำสิ้นดีเขาเป็นแค่ลุงอาศัยก็กินอยู่ในบ้านฉันแต่ทำตัวกลางยิ่งกว่าเจ้าของบ้านสำไรป้านวลก็ชอบหาเรื่องแข่งดีแข่งเด่นกับแม่ฉันตลอดพอฉันซื้อสร้อยทองเยาวราชให้แม่ฉันป้านวลก็ร้องห่มร้องให้จะเป็นจะตายหาว่าอาภัพลูกหลานไม่รักพอฉันพาแม่ไปเที่ยวทะเลแกก็โพสต์เฟซบุ๊กตัดพ้อว่าไม่มีวาสนาเหมือนคนอื่นลูกชายก็กลายเป็นลูกไล่เมีย แม่ฉันสอนเสมอว่ากับที่อยู่ได้กับใจอยู่ยากให้ยอมยอมคนแก่ไปเถอะเพื่อความสงบสุขฉันก็เลยยอมมาตลอดซื้ออะไรให้แม่ก็ต้องซื้อให้ป้านวลเหมือนกันเปียบแม่ฉันไปเที่ยวฉันก็ให้เงินป้านวลไปเที่ยวเหมือนกันยอมใช้เงินซื้อความรำคาญรักษาสันติภาพจอมปลอมเอาไว้ไม่นึกเลยว่าพอแม่ฉันป่วยหนักขนาดนี้ป้านวลยังจะมาอิจฉาริษยาแย่งความสำคัญอีก ฉันมองหน้าลุงศักดิ์แล้วยิ้มเย็นๆใส่ถ้าลุงไม่สบายก็ไปนอนผ่าตัดบ้างสิคะเดี๋ยวหนูจ้างพยาบาลพิเศษให้สามคนเลยเอาไหม สิ้นเสียงฉันลุงศักดิ์ชี้หน้าด่าเปิงทันทีอีนางงูเห่านางคนเนรคุณแต่งงานกับไอ้วิทย์มาตั้งกี่ปีใจคอยังวงเวียนอยู่กับแม่ขี้โรคของเองอยู่นั่นแหละ จำใส่กะลาหัวไว้ตอนนี้เองเป็นสะใภ้ตระกูลเราทุกอย่างต้องเห็นตระกูลเรามาก่อนพี่สาวข้าคือแม่ของเองอย่าลำดับความสำคัญผิดแกด่าชอดชอดอย่างกับตัวเองเป็นคนคุมกฎฉันก็สวนกลับทันทีลุงก็รู้นะคะว่าเป็นเรื่องของครอบครัวเราลุงเป็นแค่ลุงมาชี้นิ้วสั่งนู่นสั่งนี่ในบ้านหลานทุกวี่ทุกวันเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือไงคะแกยืดอกพูดอย่างภูมิใจไม่รู้หรือไงว่าตระกูลนี้ข้าใหญ่สุดเรื่องในบ้านไอวิทย์ข้าเป็นคนตัดสินใจเองทำตัวดีๆแล้วรีบมากราบไหว้ข้าซะ ฉันแค่นหัวรับประสาทหรือเปล่าฉันมีแม่ฉันต้องดูแลฉันกตัญญูกับแม่ฉันก็พอทำไมต้องไปกราบไหว้ลุงแก่ๆปากเสียอย่างลุงด้วย ฉันไม่อยากเสียเวลาเสวนากับคนพรรค์นี้เลยรีบออกไปเคลียร์งานที่ออฟฟิศแล้วบึงรถไปโรงพยาบาลภาพที่เห็นคือแม่กำลังพยายามเอื้อมมืออันสั่นเทาไปหยิบแก้วน้ำฉันรีบวิ่งไปป้อนน้ำแม่มองหาพี่เลี้ยงไม่เจอพอจะถามแม่ก็ชิงพูดขึ้นก่อนว่าพิมพ์เอ้แม่ดีขึ้นแล้วไม่ต้องจ้างใครหรอกลูกแม่ให้เขากลับไปแล้ววันละตั้งหลายร้อยเก็บเงินไว้เถอะ ใจฉันหล่นวูบแม่ยังลุกเดินไม่ไหวจะไปไล่ใครออกได้ยังไงฉันเลยแอบหยิบมือถือแม่มาดูแล้วก็เจอข้อความยาวเหยียดจากลุงศักดิ์อ่านแล้วมือไม้สั่นด้วยความโกรธ อีแก่หนังเหนียวจะตายก็รีบรีบตายไปซะนอนผลาญเงินโรงพยาบาลรู้ไหมมันเท่าไหร่ยังจะดัดจริตจ้างคนดูแลคิดว่าเงินผัวนางพิมพ์มันเสกมาได้หรือไงหัดเจียมตัวซะบ้างให้เวลาสองวันรีบไสหัวกลับบ้านนอกไปซะอย่ามาเป็นปลิงสูบเลือดสูบเนื้อหลานกู เห็นข้อความพวกนี้แล้วฉันอยากจะขว้างมือถือทิ้งให้รู้แล้วรู้รอดลุงศักดิ์มันเป็นใครแค่เป็นคนกรุงเทพแล้วมีสิทธิ์มาดูถูกแม่ฉันที่เป็นคนต่างจังหวัดงั้นเหรอปกติแม่ไม่อยากมาวุ่นวายในเมืองอยู่แล้วมาทีไรก็ต้องคอยดูสีหน้าคนพวกนี้ถ้าไม่ป่วยหนักจริงๆแม่ไม่มีทางยอมมาเด็ดขาดทั้งที่ฉันบอกว่าฉันมีบริษัทมีเงินเลี้ยงแม่ได้สบายแม่ก็ยังกลัวฉันลำบาก ฉันโกรธจนเลือดขึ้นหน้ารีบบึงรถกลับบ้านก็จะไปชากับพี่วิทย์ลุงขยะเปียกของเขากล้าดียังไงมาทำกับแม่ฉันแบบนี้แต่พอกลับถึงบ้านทั้งผัวทั้งแม่ผัวหายหัวกันหมดฉันสังหรณ์ใจไม่ดีเลยรีบวนรถกลับไปโรงพยาบาล แล้วก็จริงอย่างที่คิดยังไม่ทันถึงห้องพักก็ได้ยินเสียงลุงศักดิ์ตะโกนลั่นทางเดินอีแก่นี่จะตายก็ตายให้มันไวๆหน่อยอย่ามาสำออยอายุจะหกสิบแล้วตายตอนนี้ก็ไม่ถือว่าตายโหงหรอกรีบลงนรกไปหาผัวเองโน่นอย่ามาเป็นภาระหลานชายค่าจ้างคนดูแลอะไรนักหนาพี่สาวข้าเลี้ยงไอ้วิทย์มาลำบากเลือดตาแทบกระเด็นป่านนี้ยังไม่กล้าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายจ้างคนใช้แค่คนเดียวเองมีสิทธิ์อะไรเอาเงินหลานข้ามาเสวยสุข คำพูดระยำพวกนี้กล้าพูดต่อหน้าแม่ฉันได้ยังไง ฉันกำลังจะผลักประตูเข้าไป ก็เห็นป้านวลนั่งกุมมือแม่ฉันอยู่ข้างเตียงสร้างภาพเหมือนห่วงใยแต่ปากพ่นพิษใส่แม่ฉันไม่หยุดคุณดองข้าไม่ใช่ฉันอยากจะยุ่งนะแต่คนเป็นพ่อแม่มันต้องรักลูกห่วงลูกดูเธอสินั่นโรงพยาบาลเอกชนคืนละหลายพันนี่มันเงินทองทั้งนั้นลูกเต้าหาเงินมาเลือดตาแทบกระเด็นเราต้องใจเขาใจเราอย่ามาผลาญเงินเด็กมันแบบนี้เลย แม่ฉันนอนนิ่งน้ำตาซึมไม่โต้ตอบอะไรฉันสุดจะทนแล้วพุ่งพรวดเข้าไปในห้องกระชากมือป้านวลออกแล้วตวาดลั่นอย่ามาแตะต้องแม่ฉันไสหัวออกไปให้หมดป้านวลบีบน้ำตาทันทีวิ่งไปซบไหล่ลุงศักดิ์ฟ้องเสียงสั่นพี่ศักดิ์ดูสิดูนางพิมพ์มันทำกับฉันมันแต่งเข้าบ้านเรามาตั้งนานใจมันไม่เคยเห็นฉันเป็นแม่เลย ก็แงสิฉันจะไปนับญาติทำไมแกไม่ได้คลาดฉันออกมาไม่ได้เลี้ยงฉันมาด้วย ลุงศักดิ์เห็นพี่สาวโดนรังแกก็แง้งมือตบหน้าฉันฉาดใหญ่นางพิมพ์กราบขอโทษแม่ผัวเดี๋ยวนี้พูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ได้ยังไงนั่นแม่ผัวเองนะฉันไม่กลัวสักนิดตบสวนกลับไปทันทียังไม่หายแค้นหันไปตบป้านวลอีกฉาดพวกแกนั่นแหละเก็บปากเน่าๆไว้กินข้าวเถอะอย่าเที่ยวมาพ่นใส่คนอื่น ลุงศักดิ์ช็อกไม่คิดว่าฉันจะกล้าสู้แกคลุ้มคลั่งอาละวาดขว้างปาข้าวของในห้องผู้ป่วยจนเละเทะไม่มีชิ้นดีภายในสองนาที ฉันกอดแม่ไว้แน่นปล่อยให้มันบ้าไปเดี๋ยวบิลค่าเสียหายทั้งหมดฉันจะส่งให้มันจ่ายพอทำลายข้าวของจนหนำใจแกก็เท้าเอวชี้หน้าขู่นางพิมพ์สำนึกผิดหรือยังรีบคุกเข่ากราบขอโทษพี่สาวข้าเดี๋ยวนี้ฉันมองสภาพห้องที่พังยับเยินแล้วมองแม่ที่นอนตัวสั่นฉันกดโทรศัพท์หาหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดทันที ลุงศักดิ์พยายามแย่งมือถือฉันปากก็ตะโกนนางบ้าไม่มีสมคารว่าเลยหรือไงไม่เคารพผู้ใหญ่แล้วยังกล้าแจ้งตำรวจใครสั่งใครสอนมา ฉันยิ้มเย็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แบบไหนกันเรื่องในครอบครัวฉันเกี่ยวอะไรกับคนนอกอย่างลุงมายุ่ง แกยังทำหน้ายักย้ายใส่ข้าถือว่าข้าอาวุโสที่สุดในตระกูลคำพูดข้าคือประกาศสิทธิ์เองต้องฟัง อีกแล้วคำพูดกดหัวแบบเดิมๆเสียดายที่ฉันไม่สนแม่ฉันโกรธจนปากสั่นแต่ท่านเพิ่งผ่าตัดมาจะเครียดไม่ได้ฉันรีบกดปุ่มเรียกพยาบาลและจ้างกาดมาเฝ้าหน้าห้องสองคนแม่พักผ่อนเถอะนะไม่ต้องห่วงทางนี้หนูจัดการเองแม่มองฉันด้วยสายตาเป็นห่วงฉันเลยหยิบบัตรเครดิตให้ดูแม่ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินหนูรวยและหนูเอาอยู่ ฉันไปสถานีตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่ลุงศักดิ์ยังแหกปากโวยวายจับข้าทำไมข้าสั่งสอนหลานสะใภ้มันผิดตรงไหนข้าทำอะไรผิดกฎหมายป้านวลก็กรีดร้องจะเข้ามาถึงหัวฉันนางเนรคุณแจ้งจับลุงตัวเองได้ลงใครให้ท้ายแกให้ยังอยากจะเป็นเมียตาหนูวิทย์อยู่ไหม วินาทีนั้นฉันแค่อยากรู้ว่าพี่วิทย์จะทำยังไงไม่นานเขาก็โผล่มาพอมาถึงก็รีเข้าไปปลอบแม่ตัวเองอยู่นานแล้วค่อยหันมามองฉันด้วยสายตาเย็นชา พิมพ์คนกันเองทั้งนั้นทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตถึงโรงพักช่างมันเถอะน่าบอกตำรวจไปว่าเข้าใจผิดแล้วกลับบ้านกัน ฉันไม่อยากเชื่อหูตัวเองนี่คือผัวที่บอกว่ารักฉันนักหนาเหรอความยุติธรรมของเขาคงเอียงกระเทเร่ไปทางแม่ตัวเองหมดแล้วสินะลุงคุณด่าแม่ฉันสาดเสียเทเสียทำลายทรัพย์สินโรงพยาบาลเขาต้องรับผิดชอบ ลุงศักดิ์ตะโกนสวนมึงมันดื้อด้านดูสิตระกูลนี้ข้าใหญ่สุดพ่อไอ้วิทย์ยังไม่กล้าหือกับข้ามึงกล้าดียังไงมาแจ้งจับ ก็ฉันแจ้งไปแล้วไงฉันตอบเสียงเรียบตอนนี้ลุงก็นอนห้องขังไปก่อนแล้วกันแล้วเตรียมเงินจ่ายค่าเสียหายโรงพยาบาลด้วย คราวนี้เงียบกริบกันทั้งบางพี่วิทย์มาเซาซีให้ฉันไปถอนแจ้งความทุกวันลุงเขาก็แค่ปากร้ายแต่ใจดีเขาหวังดีกับเรานะพิมพ์เดี๋ยวเขาออกมาผมจะเตือนเขาเอง แน่นอนว่าฉันไม่ยอมป้านวลก็มาร้องร้องร้องให้ประหนึ่งละครน้ำเน่าฉันมันแม่ที่ใช้ไม่ได้ปกป้องน้องชายตัวเองไม่ได้ปล่อยให้สะใภ้ส่งเข้าคุกเวรกรรมอะไรของฉัน นั่นสิเวรกรรมอะไรนะหรือจะเป็นกรรมที่ทำตัวไม่เหมือนคนกันแน่ ป้านวลคร่ำครวญอยู่เป็นอาทิตย์จนลุงศักดิ์ได้ประกันตัวออกมาพอพ้นประตูคุกปุ๊บแกก็ลากพี่วิทย์มาถามไอ้วิทย์เองเลือกมาจะเลือกข้ากับแม่เองหรือจะเลือกนางพิมพ์ พี่วิทย์ยิ้มเจือนเจือนรินเหล้าเอาใจลุงโทษลุงครับอย่าถือสาเลยลุงก็แค่เป็นห่วงแม่ผมนี่นามันเรื่องปกติแต่ลุงศักดิ์ยอมไม่ได้สาดเหล้าใส่หน้าฉันเต็มแรงกูอยู่มาจนป่านนี้ประวัติขาวสะอาดต้องมาแปดเปื้อนพระมึงกูไม่ยอม วันนี้ถ้ามึงไม่คุกเข่ากราบตีนขอโทษกูกูไม่จบแน่แกบ้าไปแล้วจะให้ฉันกราบตีนฉันมองหน้าแกแล้วยิ้มมุมปากแถวบ้านนอกฉันเขาจะกราบก็ต่อเมื่อไหว้ศพเท่านั้นแหละข้าลุงตายเมื่อไหร่บอกนะเดี๋ยวหนูไปกราบงามๆหน้าเมรุให้เลย แกเพิ่งออกจากคุกเกือบจะได้เข้าเมรุเผาศพเพราะความดันขึ้นสมน้ำหน้าฉันเบอร์จะมองหน้าคนพวกนี้เลยขับรถไปโรงพยาบาลเฝ้าแม่แม่เพิ่งกินยาหลับไปฉันมองดูมือที่หยาบกร้านของแม่ผู้หญิงที่กัดฟันเลี้ยงฉันมาลำพังถึงเวลาที่แม่ต้องสบายสักที พ่อเสียตั้งแต่ฉันยังเด็กแม่รับจ้างทำนาก่อสร้างแบกหามทำทุกอย่างเพื่อส่งฉันเรียนหน้าหนาวมือแม่แตกเพราะดำนาหน้าร้อนหลังแม่ไม่เพราะแบกปูนร่างกายแม่เลยทรุดโทรมกว่าคนรุ่นเดียวกันผิดกับป้านวลที่วันๆนั่งกินนอนกินสุขภาพต่างกันราวฟ้ากับเหว ระหว่างที่ฉันเฝ้าแม่ไลน์จากพี่วิทย์ก็เด้งรัวๆฉันไม่อยากอ่านแต่มันเยอะจนรกหน้าจอกดเข้าไปดูแทบจะอ้วกแตก บ้านช่องวุ่นวายไปหมดเพราะคุณคนเดียวพอใจหรือยัง แม่คุณยกลูกสาวให้แต่งงานแล้วตอนนี้ผมคือครอบครัวของคุณอย่าเอะอะไรก็วิ่งแจ้นไปหาแม่ พ่อแม่ดีๆที่ไหนเขามาทำตัวเป็นภาระลูกหลานแบบนี้มีแต่แม่คุณนี่แหละไม่รู้จักกาลเทศะบอกให้แม่คุณรีบไสหัวกลับต่างจังหวัดไปซะผมจะให้ค่ารถค่ากินเดือนละ หนึ่งพัน บาทก็บุญหัวแล้วอย่าเรื่องมาก แม่เลี้ยงคุณมาลำบากตอนนี้ถึงเวลาที่ลูกเขยอย่างผมจะทดแทนคุณให้แม่คุณรู้จักเจียมตัวบ้างอย่าบีบให้ผมต้องร้าย และข้อความสุดท้ายที่น่าจะส่งผิดแชทรีบลบข้อความซะอย่าให้พิมพ์เห็นไม่งั้นฉันไม่เอามันไว้แน่ ฉันลบข้อความทิ้งเงียบๆแล้วกดบล็อกพี่วิทย์ทันที ต่อจากนี้มาดูกันว่าใครจะไม่เอาใครไว้กันแน่ฉันเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลสามวันเต็มไม่กลับบ้านพอกลับมาฉันย้ายแม่ไปอยู่คอนโดอีกที่ที่ฉันซื้อไว้ก่อนแต่งงานซึ่งชื่อเป็นของฉันคนเดียวส่วนบ้านที่พวกปลิงพวกนี้อาศัยอยู่ก็ชื่อฉันซื้อเองพวกมันมีปัญญาแค่ซื้อทีวีกับตู้เย็นไม่กี่บาท พี่วิทย์เห็นฉันหายไปหลายวันก็โทรมาทำเสียงอ่อยที่รักผมซื้อผลไม้มาจะไปเยี่ยมแม่คุณหน่อย ไม่ต้องแม่ฉันออกจากโรงพยาบาลแล้ว ออกแล้วเหรอเฮอโลงอกกลับต่างจังหวัดไปแล้วใช่ไหมมีหน้าคุณถึงไม่กลับบ้านทำไมไม่บอกผมผมจะได้ขับรถไปส่งจะได้ไม่ลำบากคุณ ฉันเงียบปล่อยให้มันมโนไปเอง คุณให้เงินแม่ติดตัวไปหรือเปล่าคนแก่บ้านนอกไม่มีเงินมันลำบากนะคุณใจป้ำหน่อยให้ท่านสักหนึ่งพันบาทเถอะ โอ้โหเจ้าประคุณรุนช่องใจป้ำมากแม่ตัวเองขอเงินเดือนละห้าหมื่นลุงตัวเองมาขอไถอีกเดือนละหมื่นแต่กับแม่ฉันบอกให้ใจป้ำให้หนึ่งพันบาท คุณจะกลับมาเมื่อไหร่ช่วงนี้แม่ผมซึมซึมท่านไปเห็นสร้อยมุกที่พารากอนอยากได้มาแก้เคล็ดคุณไปรูดบัตรซื้อให้ท่านหน่อยสิท่านจะได้อารมณ์ดี เสียงปลายสายยังพล่ามไม่หยุดแต่ฉันกดวางสายไปแล้วไล่แม่ฉันกลับบ้านนอกให้เงินพันเดียวแต่จะให้ฉันไปซื้อสร้อยมุกเส้นละแสนให้แม่ตัวเองดีดลูกคิดรางแก้วได้เก่งจริงๆป้านวลยังโพสต์รูปสร้อยเส้นนั้นลง เฟซบุ๊ก แคปชั่นว่ารอลูกสะใภ้กตัญญูซื้อมาถวายจ้าสาธุคอมเมนต์อวยกันฉ่ำป้าสีวาสนาดีจังลูกสะใภ้น่ารักใช่ใช่ใจปั้มด้วยหน้าอิจฉาฉันเลื่อนไปเจอคอมเมนต์ลุงศักดิ์หอมนางพิมพ์นี่ข้าเป็นคนปราบพยศมันเองถ้าไม่มีข้าป่านนี้บ้านพี่สาวข้าคงโดนมันข่มเหงตายฉัก ฉันกำมือถือแน่นได้ในเมื่ออยากได้นักเดี๋ยวจัดให้ ฉันนัดพี่วิทย์กับป้านวลเจอกันที่ร้านจิวเวลรี่พวกเขารีบแจ้งมาเลยค่ะลุงศักดิ์ก็ก็ติดมาเป็นหอกฉลามฉันหยิบสร้อยมุกเส้นที่ป้านวลเล็งไว้ขึ้นมาถามแม่ชอบเส้นนี้เหรอคะป้านวลตะลุกวาวแต่ยังวางฟอร์มก็ไม่ได้อยากได้อะไรนักหนาหรอกแค่หมอดูทักว่าช่วงนี้ดวงตกต้องใส่ของพวกนี้แก้เคล็ดพนักงานขายทำหน้าเลิกสร้อยมุกแก้เคล็ดฉันดูราคาสามแสนกว่าบาทเคล็ดบ้าอะไรแพงระยับขนาดนี้แต่ยอมรับว่ามุกสวยจริงป้านวลลองใส่แล้วหมุนซ้ายหมุนขวาถ่ายรูปไม่หยุด จู่ๆลุงศักดิ์ก็ชี้ไปที่สร้อยทองหนักห้าบาทสั่งฉันหน้าตาเฉยพิมพ์ซื้อเส้นนี้ให้ข้าด้วยถือเป็นการไถ่โทษที่แจ้งจับข้าเรื่องวันก่อนข้าจะยกโทษให้ ฉันมองสร้อยทองราคาร่วมสองแสนตลกสิ้นดีตอนแม่ฉันป่วยบอกว่าเปลืองเงินพอตัวเองจะเอาของฟรีราคาเป็นแสนตาไม่กระพริบ ฉันรูดบัตรซื้อสร้อยมุกทันทีป้านวลดีใจจนเนื้อเต้นแต่ลุงศักดิ์หน้าคว่ำพี่นวลดูลูกสะใภ้พี่สิเห็นแก่ตัวทำไมไม่ซื้อทองให้ฉันบ้างฉันยอมติดคุกเพื่อบ้านพี่นะป้านวลรีบกดดันฉันพิมพ์เอ้ยซื้อให้ลุงเขาสักเส้นเถอะเราก็รวยจะตายอย่าขี้งกนักเลยเดี๋ยวชาวบ้านจะนินทาเอาได้กตัญญูผู้ใหญ่เจริญนะลูก ที่ตอนแม่ฉันป่วยบอกให้ประหยัดตอนนี้ฉันกลายเป็นคนรวยซะงั้น ฉันตอบเสียงเรียบลุงคะไอ้ทับลูกชายลุงศักดิ์มันตายแล้วเหรอคะทำไมต้องมาให้หลานสะใภ้อย่างฉันเลี้ยงดู ลุงศักดิ์ของขึ้นชี้หน้าด่านางปากเสียกล้าช่างลูกชายกูเดี๋ยวกูตบปากฉีกแกง้างมือจะพุ่งเข้ามาแต่ฉันไม่สนเดินหนีออกมาดื้อๆพี่วิทย์ดึงแขนฉันไว้ที่รักแม่พูดถูกนะลุงเขาก็เป็นญาติผู้ใหญ่คุณทำเกินไปจริงๆซื้อทองขอโทษแกหน่อยเถอะ ฉันมองหน้าคนพวกนี้ด้วยความสมเพชแล้วหยิบถุงไส้มุกที่เพิ่งซื้อเดินออกมา ป้านวลรีบวิ่งตามมาแย่งอ้าวจะไปไหนก็ไปสิเอาสร้อยมาให้ฉัน ฉันมองหน้าป้านวลนิ่งๆนี่เงินฉันซื้อทำไมต้องให้ป้า อ้าวก็ซื้อให้ฉันไม่ใช่เหรอฉันเป็นคนเลือก ป้าเลือกแล้วต้องเป็นของป้าเหรองั้นของทั้งห้างนี้ที่ฉันเดินดูก็เป็นของฉันหมดสิ ป้านวลอ้าปากค้างมองฉันถือถุงสร้อยเดินขึ้นรถไปต่อหน้าต่อตาแทบจะลงไปชักดิ้นชักงอกับพื้น สร้อยเส้นนี้สวยจริงๆข้าพอมาอยู่บนคอแม่ฉันดูสง่าอย่างกับคุณหญิงคุณนายฉันถ่ายรูปแม่ลงไอจีพร้อมแคปชั่นแม่ลำบากมาทั้งชีวิตลูกสาวโตแล้วถึงเวลาที่แม่ต้องเป็นคุณนายสักที ไม่ถึงนาทีป้านวลโทรมาวีนแตกนางบ้านั่นสร้อยฉันแกเอามันไปให้แม่แกใส่ได้ยังไงถอดคืนมาเดี๋ยวนี้ ฉันตอบกลับเสียงเนิบเนิบพอดีช่วงนี้แม่ป่วยแถมมีสัมภเวสีมาขอส่วนบุญบ่อยหมอดูบอกให้ใส่สร้อยมุกแก้เคล็ดค่ะป้านวลกรีดลั่นสายเอาคืนมานั่นของกูฉันวางสายรู้ดีว่าเดี๋ยวต้องมีมหกรรมบุกบ้านแน่ และก็จริงพี่วิทย์บุกมาถึงออฟฟิศถามเสียงเขียวแม่คุณทำไมยังไม่กลับต่างจังหวัดฉันเซ็นเอกสารไม่มองหน้าทำไมต้องกลับบ้านนอกไม่มีใครลูกสาวเขาอยู่ที่นี่เขาจะกลับไปทำไม พี่วิทย์ตบโต๊ะปังคุณหมายความว่าไงตกลงกันแล้วว่าให้กลับไปให้เงินเดือนละพันทำไมกลับคำ ฉันหยิบปากกาหมึกซึมปักลงไปบนหลังมือเขาจึกหนึ่งฉันไปตกลงกับแกตอนไหน เขาเจ็บจนหน้าเบี้ยวเผยธาตุแท้ออกมาพิมพ์คุณมันเกินไปแล้วนั่นสร้อยที่แม่ผมอยากได้คุณเอาไปให้แม่ตัวเองใส่จะหยามหน้าแม่ผมเหรอแม่ผมเลี้ยงผมมาลำบากไม่คู่ควรกับสร้อยแค่นี้หรือไง คู่ควรสิ่งนั้นแกก็ไปหาเงินซื้อเองสิฉันไม่ได้ห้าม ทำไมต้องแบ่งเขาแบ่งเราแม่คุณก็เหมือนแม่ผมนั่นแหละ นั่นแม่แกไม่ใช่แม่ฉัน ลุงศักดิ์ที่เพิ่งพังประตูเข้ามาได้ยินพอดีตะโกนลั่นนางพิมพ์มึงมันเลวแต่งเข้าตระกูลกู แม่กูก็คือแม่มึงไอ้แก่บ้านนอกของมึงนั่นสมควรตายตายไปซะจะได้เลิกมาเป็นตัวถ่วง คนที่สมควรตายคือมึงฉันคว้าแก้วกาแฟปาใส่หัวแกเต็มแรงที่นี่ไม่ใช่ที่ที่แกจะมาปากหมา ลุงศักดิ์กุมหัวเลือดซิบซิบตบโต๊ะทำงานฉันปากดีนักนะถ้ากูไม่มาคุมป่านนี้มึงขี่พี่สาวกูแล้วผู้หญิงดีๆเขาต้องปรนนิบัติแม่ผัวเว้ยรีบโอนหุ้นบริษัทให้ไอ้วิทย์หรือไม่ก็ให้ลูกชายกูแล้วใส่หัวกลับไปกราบตีนพี่สาวกูสะฉันหัวเราะลั่นห้องนี่มันมั่นหน้ามาจากไหน ฉันโยนซองเอกสารใส่หน้าแกแหกตาดูซะนี่คือใบไล่ออกแกหยิบมาดูแล้วเต้นผางมึงกล้าไล่ไอ้ทับออกเหรอใครให้สิทธิ์มึง พี่วิทย์รีบมาดูเห็นชื่อตัวเองในใบไล่ออกด้วยก็โกรธจนตัวสั่นพิมพ์ทับมันน้องผมนะคุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่ออกตามใจชอบพรุ่งนี้คุณจะไล่ผมออกด้วยไหม ฉันยิ้มหวานใช่ฉลาดนี่แล้วยื่นใบหย่าให้เซ็นซะ อย่าคุณบ้าเหรอเราอยู่กันดีๆจะอย่าทำไม ดีกับผีสิฉันตบหน้าเขาฉาดใหญ่คนที่สบายคือแกแม่แกแล้วก็ลุงแกฉันกับแม่ต้องคอยรองมือรองตีนพวกแกตลอดแม่ฉันจะมาอยู่บ้านที่ฉันซื้อเองก็ไม่ได้ตรุษจีนฉันต้องไปรับใช้บ้านแกแม่ฉันต้องนั่งกินข้าวคนเดียวที่ต่างจังหวัดแบบนี้เรียกว่าดีเหรอไอ้วิทย์แกคิดว่ามันแฟร์ไหม พี่วิทย์จุกจนพูดไม่ออกลุงศักดิ์เลยแทรกขึ้นมาพูดไม่รู้เรื่องลูกสาวแต่งออกก็เหมือนสาดน้ำทิ้งแกยังไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนตระกูลเราอีกเหรอ แล้วลุงละป้านวลแต่งเข้าบ้านตระกูลฉันแล้วลุงมาเสือกอะไรด้วยหรือลุงเป็นเมียพ่อพี่วิทย์อีกคน ลุงศักดิ์หน้าแดงกำกูกูมาดูแลพี่สาวกูถ้าไม่มีกูมึงคงข่มเหงพี่กูตาย ในเมื่อหาว่าฉันรังแกได้จัดให้ ฉันเรียกรอปอภอ ลากตัวสองคนพ่อลูกกับหลานชายออกไปโยนหน้าบริษัทไอ้ทับหน้าเหวอนึกไม่ถึงว่าจะโดนไล่ออกจริงลุงศักดิ์ยืนด่ากราดหน้าตึกฝากไว้ก่อนเถอะอีพิมพ์มึงเจอดีแน่ ฉันไม่กลัวคนอย่างพวกมันเก่งแต่ปากไม่นานคนรับใช้ที่บ้านโทรมาเสียงสั่นคุณพิมพ์ขแย่แล้วข้าพวกเขาบุกมาที่บ้าน ฉันรีบซิ่งรถกลับบ้านทันทีพอเปิดประตูเข้าไปภาพที่เห็นทำเอาฉันหัวใจแทบหยุดเต้น คนรับใช้โดนมัดมือไพล่หลังกองอยู่กับพื้นป้านวลกำลังใช้เท้ากระทืบท้องเธออีนี่สารแน่นักนักกล้าโทรฟ้องนางพิมพ์เหรอบ้านนี้เป็นของลูกชายฉันฉันจะทำอะไรก็ได้ ฉันวิ่งเข้าไปกระชากผมป้านวลเหวี่ยงลงไปกองกับพื้นแล้วกวาดตามองหาแม่ไม่เจอ คนรับใช้ที่โดนปิดปากพยักหน้าไปทางชั้นบนห้องแม่ ฉันวิ่งขึ้นบันไดสี่ขั้นรวดได้ยินเสียงแม่ร้องปล่อยนะพวกแกทำบ้าอะไรปล่อยฉัน ตามด้วยเสียงเหี้ยมของลุงศักดิ์อีแก่มึงน่าจะตายตายไปตั้งนานแล้วเพราะมึงไม่ตายนางพิมพ์มันถึงเอาแต่ห่วงมึงจนไม่เห็นหัวพวกกู พี่วิทย์ก็ผสมโรงคนแก่คนอื่นเขาไม่อยากเป็นภาระลูกหลานแต่แม่นี่วันๆเอาแต่เรียกร้องความสนใจแม่ผมทำไมไม่เห็นเป็นแบบนี้แม่ผมลำบากเลี้ยงผมมาเงินทองมันต้องเป็นของแม่ผมสิตระกวิบัติกันทั้งตระกูลป้านวลวันๆนั่งดูลมชมวิวได้เงินเดือนครึ่งแสนลำบากตรงไหน ทันใดนั้นลุงศักดิ์ก็หัวเราะเสียงต่ำเอานี่กรอกปากมันกินเข้าไปแล้วมันจะได้เลิกยุ่งกับนางพิมพ์บ้านเราจะได้สงบสุขสักที ในมือมันถือขวดยาฆ่าหญ้าสีฟ้าอ๋อยมันบีบปากแม่ฉันมืออีกข้างเตรียมเทยาลงไปส่วนไอ้วิทย์ช่วยลักตัวแม่ไว้ ตายซะอีแก่มึงมันแค่ชาวนาตีนเปื้อนโคลนอย่ามาสะเอะเทียบฉันกับแม่กู แม่ฉันดิ้นสุดชีวิตแผลผ่าตัดปริจนเลือดซึม วินาทีนั้นสติฉันขาดพึงฉันพุ่งเข้าไปกระชากเสื้อลุงศักดิ์เหวี่ยงไปข้างหลังสุดแรงเกิดขวดหลุดมือกระเด็นแตกยาฆ่าหญ้าไหลนองพื้นฟองฟูฟอง ไอ้วิทย์ตกใจหน้าซีดพิมพ์คุณมาได้ไง เพียฉันตบหน้ามันจนคว่ำท่าฉันไม่มาแม่ฉันคงตายคาตีนพวกแกแล้ว เข้าเข้าใจผิดแค่ล้อเล่นเฉยๆเพียฉันตบซ้ำล้อเล่นพ่องตายไปไปล้อเล่นแบบนี้กับแม่มึงบ้างไป ฉันคว้าเศษขวดที่มีน้ำยาติดอยู่เดินดุ่มๆไปหาป้านวลที่โดนมัดอยู่ข้างล่างลุงศักดิ์รีบวิ่งหนีหางจุกตูดไปคนแรก ไอ้วิทย์ร้องลั่นพิมพ์คุณบ้าไปแล้วเหรอจะทำอะไรแม่ผม ใช่ฉันบ้าแล้วฉันเดินถือขวดยาพิษตรงไปหาป้านวลไอ้วิทย์เข้ามากอดขาฉันไว้หยุดเถอะแม่ผมกับแม่คุณมันไม่เหมือนกัน แม่ผมคือแม่ผัวนะ ฉันสลัดมันหลุดแล้วจัดการสองอย่าง โทรอายัดบัตรเครดิตทุกใบตัดเงินเดือนป้านวลและลุงศักดิ์เกลี้ยงบัญชี โทรหาทนายร่างใบหย่าใหม่เอาให้หมดเนื้อหมดตัว ลุงศักดิ์ที่หนีไปหลบมุมตะโกนกลับมามึงไม่มีสิทธิ์นั่นเงินหลานกู มีสิเพราะตอนนี้ไอ้วิทย์ตกงานแล้วและฉันกำลังจะฟ้องหย่า รถพยาบาลมารับแม่ไปโรงพยาบาลส่วนตำรวจก็มาลากพวกมันไปโรงพักครั้งนี้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดชัดเจนระดับ สี่เค เห็นตอนกำลังจะกรอกยาฆ่าหญ้าเต็มตาข้อหาพยายามฆ่าไม่รอดแน่ป้านวลรอดคุกเพราะแก่เกินแกงแต่ฉันไม่ปล่อยไว้ฉันสั่งคนงานขนข้าวของสัมภาระของป้านวลกับไอ้วิทย์ออกมาโยนทิ้งหน้าหมู่บ้านทั้งทีวีตู้เย็นเก่าๆกองเป็นภูเขาขยะป้านวลยืนด่ากราดหน้าบ้านนี่บ้านลูกชายฉันแกไม่มีสิทธิ์ฉันตะโกนกลับบ้านนี้ชื่อฉันโวยเงินฉันซื้อพวกแกมีปัญญาแค่ซื้อกาต้มน้ำสุดท้ายป้านวลต้องระเหตุกลับไปอยู่บ้านไม้ผุๆพังๆที่ต่างจังหวัดแต่ก็ยังหน้าด้านมานอนดิ้นพลาดพลาดหน้าบ้านฉันทุกวันจนคนรับใช้ทนไม่ไหวสาดน้ำล้างพื้นใส่โครมใหญ่แกเปียกเป็นลูกหมาตกน้ำร้องจากวิ่งหนีไป ไม่นานไอ้ทับลูกลุงศักดิ์ก็โผล่หน้ามาพี่พิมพ์ป้าผมป่วยหนักพี่ช่วยจ้างพยาบาลพิเศษให้หน่อยสิฉันคำกากจ้างทำไมวันละหลายพันเปลืองเงินยายแก่ใกล้ตายจะมาฟุ่มเฟือยอะไรหัดเห็นใจคนทำมาหากินบ้างสิฉันฝากบอกมันไปว่าเอายาฆ่าหญ้าให้ป้ากินสักขวดสิจะได้ตายไวๆไม่ทรมานประหยัดเงินลูกหลานด้วยเหมือนที่พ่อแกเคยสอนไง และเชื่อไหมคะไอ้ทับมันทำจริงๆมันกรอกยาฆ่าหญ้าใส่ป้านวลตายคาที่เพื่อหวังจะเอาเงินประกันหรือสมบัติบ้าบออะไรสักอย่างสุดท้ายก็โดนจับข้อหาฆ่าคนตายไปนอนคุกเดียวกับพ่อมัน ส่วนฉันไปเยี่ยมลุงศักดิ์ที่เรือนจำ ลูกชายลุงยักยอกเงินบริษัทฉันไปหลายแสนฉันแกล้งทำไม่รู้ไม่เห็นมาตลอดแต่พวกแกแกว่งเท้าหาเสี้ยนเองสะใจไหมล่ะลุงศักดิ์ช็อกตาตั้งเป็นลมล้มพับไปต่อหน้าต่อตา ฉันมองร่างที่กองอยู่กับพื้นแล้วแอบค้ำในใจอย่าเพิ่งรีบตายนะลุงตั้งตื่นมารับกรรมในคุกก่อนตายง่ายๆมันไม่สนุกหรอกแค่ติดคุกตลอดชีวิตเองสู้ๆนะคะขยะสังคมพวกนี้คนที่ควรตายก็ตายคนที่ควรติดคุกก็ติดคุกชีวิตฉันกับแม่ตอนนี้มีความสุขที่สุดในสามโลกเลยค่ะจบแล้วค่ะสำหรับเรื่องเล่าวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังจนจบนะคะถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงหรืออยากระบายความในใจคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องพิมมี่ไว้ด้วยนะค่ะจะได้ไม่พลาดเรื่องแซ่บๆในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ